มาสูงคะสอนเฮ็ดข้าวผัดกันนะคะเนาะพี่ชายสอนน้องชายทำข้าวผัดครับผม เข้ามาดูได้นะครับโอเค ครับเอาข้างล่างให้ก่อน ไม่ก่อน ล่างให้ จมถังนะ เอาน้ำมันออกอีก สาวน้ำมันพริกเผา ใส่ ใส่ตีไข่ก่อนนะ
สองอ่ะ
โซ่เหนียวโซ่ย่อม ลง ตีไข่เดียวเดียว เอาลง ขัดใจ มาฮะ เฮ็ดข้าวผัดจังมันค่ะเนาะเยี่ยม คนที่เฮ็ดไปเป็นค่าสอนปานยังไงค่ะเนาะ ผู้สนใจใครเฮ็ด ถามมาทางส่วนโตฮะตีสอนนี่กูเมียวในค่ะเนาะเปลี่ยนใครเปลี่ยนไร เข้ามาค่ะ ตีไข่ให้มันคือ มันให้มันไปได้มันไปได้ ถ้าเจอมันให้เมียดมันแตกกัน เออเออมันเป็นก้อนนี่นั่น แต่ผู้ยิบไก่มันนั่นน่ะยิบก็มันก็โอ้มันดีไปเฮี้ยง ขยับมันไหนก็ไปทุกขยับก็ไปโอ้ เอ้า นี่เกี่ยวโจนนี่ตั้งปลายอ่อนตั้งเงาเนี่ยเออเออ เอออย่าไปโยมากขึ้นหนานั่นน่ะ ใส่เกลือมาที่พักที่นี้ในวุฒิกันไหนไหนที่ยืดไหน นี่ไหนก็มีน่ะนี่ไหนน่ะ นี่ไหนนั่นน่ะ จากวางเลยพงมา ขึ้นอีกะ ขึ้นขึ้นอีกะไอ้เนี่ยน่ะมันดี เดี๋ยวพอที่ว่าที่ไงยับ
เอามาใส่จ่อ
มันเขาโจ งแล้วของวันเลย
ก็น้ำตาล
น้ำตาลสามตัว โรตีหนึ่งตัว โอ้มองเลย
สีขาวลง
ซีอิ๊วขาวสองสองตัวไป โอ้ยขาท่านปองเลยนะว่าจะใส่สีขาว โอ้คนไปเรื่อยๆคนเดียวกันไปขึ้นไทยเออพูดนั่นได้ก่อน กันไปขยำมาเร็วตัวมันไปเข้ากัน โอ้ต้องผังนั่นโซละโอ้โห กินของหวานแบบนี้ต้นมันเนาะ อร่อยแน่นอน เออ เออ ไงล่ะ ไอ้เหี้ย มันไปเยี่ยมอย่างมันเนี่ยเลยนะ ไปเข้ากัน
กลับไปเลยหัวล่างมองไว้ละ หมดก็ได้โย
หนูไม่หมอนะก็เลย
เออ
เออพูดเขย่าหน่อยมือดีเปียกกันก็ไม่ ที่ก็ยกโอ้โห ไอ้ ขึ้นมาลอยๆกับเดียวตี ใครรู้ว่ามันหลุดเนี่ยได้มันเนี่ยก็ไฟขึ้นก็จะแค่แต่เนี่ยมันยิงไม่ น้ำลูกจับมวยจับเมียมาแล้วกันรู้ นี่หนูเห็นในตอนมันนี่มันเห็นนี่นี่มันจับมวย นี่มันจางหยาบมาแต่ว่าอีกายนี่ก็นะ นี่นี่ก็ จับโมเลย
น้ำมันอีกนะ เอาออกเอาเปาะ
เออ เออนั่นพวกออกมาฝั่งไหนก็เลยอย่าไปอยู่ในโอ่งม่วงนั่นมันสีเข้มนั่นน่ะนั่นน่ะก็ว่าออกมาเหรียญนั่นนะ เออแต่ว่าเต่าเนี่ยพวกมาอยู่เนี่ยมันดีมากเลยพวกออกหลังนั่นดีขาดเข้าข้างในนั่น อืมมา มาชมข้างนอกป้อก่อนครับพี่น้องเข้ามาด้วย วิ่งเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงค่ะเนาะมาชมค่ะเข้ามาเย้า ผ่านแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะ